ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ และก็การวิเคราะห์โมเดลฝน ก็อาศัยข้อมูลจาก windy.com ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ แผนที่เสี่ยงภัยพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน สำหรับแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ไม่มีครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยเรากันเลยครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม สำหรับพายุโซนร้อนหยินซิง ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางและได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงแล้วส่วนพายุโซนร้อนโทราจิ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนในช่วงวันที่ 14-15 พฤศจิกายนนี้และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับโดยพายุทั้งสองลูกนี้ไม่มีผลกระทบต่อ สภาวะอากาศของประเทศไทยโดยตรงขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศ ก่อนการออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วยนะครับผมคือวันที่ 14-15 นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดที่ 19-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 9-15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับผม อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผมสำหรับทางภาคกลางนั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 23-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนไปทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีเมฆบางส่วน กับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงไปดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่จังหวัด นครศรีธรรมราชลงมา มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามันกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าฝั่งอันดามันวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบว่ามีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการ วิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม การวิเคราะห์โมเดลฝนก็อาศัย ข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com ในช่วงเวลา 21 นาฬิกา พบว่าประเทศไทย ทั่วทุกภูมิภาคนะครับผมไม่มีกลุ่มเมฆครับผมไม่มีเมฆนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็บริเวณอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน เลยนะครับผมในช่วง 21 นาฬิกาและก็ทางฝั่ง อันดามันก็มีกลุ่มเมฆฝนแค่เล็กน้อยอยู่ในทะเลนะครับผม ส่วนจังหวัดอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับสำหรับทางภาคใต้ และภาคอื่นของประเทศไทยเราก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ส่วนทางสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับในช่วงเวลา 21 นาฬิกา อยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนาม โดยไล่มาตั้งแต่แขวงสาละวัน ชายแดนสาละวันจนถึง ชายแดนอัตตปือนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่นะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนก็พบว่า ตั้งแต่ช่วงเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 12 แล้วต่อวันที่ 13 ก็พบว่าประเทศไทย ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมทั่วทุกภูมิภาคครับผม โดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยนะครับผมและก็ทะเลอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนตามแนวชายฝั่งเล็กน้อยนะครับผมแถวจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองจนไปจนถึงจังหวัดพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตนะครับ ในช่วงเวลาเที่ยงคืน ของวันที่ 12 ร้อยต่อวันที่ 13 ครับผม โดยในช่วงค่ำคืน หรือในช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาประเทศไทยเราก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้น ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 12 ร้อยต่อวันที่ 13 ก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนักนะครับผมอยู่แถวทางอัตตปือนะครับตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศ เวียดนามและก็ประเทศกัมพูชานะครับผมมีร่องฝนเข้ามาครับ ในบริเวณดังกล่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องพอเรามาดูโมเดลฝนกัน ก็พบว่าประเทศไทย เรามีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาครับผมส่วนใหญ่ก็อยู่ทางฝั่งอันดามันนะครับผมตามแนวชายฝั่ง เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูลครับผม ส่วนอ่าวไทย ฝั่งอ่าวไทยและก็อ่าวบริเวณอ่าวไทยมีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากละนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วง 4 ถึง 5 นาฬิกาของวันที่13 นะครับ ส่วนภาคอื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมแต่ประเทศไทยเราจะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย นะครับอยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานีครับผมช่วง4 ตี 4กับ5 โมงเช้านะครับส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงตั้งแต่ ตี 4เป็นต้นมาจนถึง5 โมงเช้า เรื่อยมานะครับผมก็มีกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้างจะปานกลางปกคลุมอยู่นะครับอยู่แถวทางแขวงสาละวันและก็ตามแนวชายแดนนะครับผมสาละวันนี่ตามแนวชายแดน ที่ติดกับเวียดนามแล้วก็เซกอง เซกองอัตตปือ และก็จำปาสักนะครับ โดยในช่วงเวลาดังกล่าวนี้คือ 5 นาฬิกานี้ ทางประเทศกัมพูชานะครับที่มีชายแดนติดกับสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนักครับเลยกระจายตัวเข้ามาสู่สปป.ลาวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็อาจจะมีผลกระทบต่อทางจังหวัดอุบลราชธานีในลักษณะเล็กน้อยครับผมในช่วงเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 13 นะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกัน ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาหรือ 8 โมงเช้าของวันที่ 13 ก็พบว่ากลุ่มเมฆฝน ที่มีเล็กน้อยทางอันดามันของประเทศไทยเหล่านั้นก็ได้กระจายตัวออกไปแล้วนะครับผม แต่ทางฝั่งอ่าวไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับอยู่แถวทางจังหวัด สงขลาไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมเป็นกลุ่มเล็กน้อยนะครับส่วนในบริเวณอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม แล้วก็ทางภาคใต้ตอนบน ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องตลอดทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในเวลา 8 โมงเช้าสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนั้น ในช่วง 8 โมงเช้ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง เล็กน้อยนะครับเข้าปกคลุมอยู่แถวทางจังหวัดอำนาจเจริญกับจังหวัดอุบลราชธานีครับผมแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงสปป.ลาวนะครับผมซึ่งอยู่ในแขวง จำปาสักกับอัตตปือครับเป็นกลุ่มเมฆฝนปานกลางนะครับผม ในบริเวณ ที่ติดกับจังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้านะครับผมส่วนสปป.ลาวที่อื่นๆนั้นก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 11 นาฬิกา ช่วงเวลา 11 12 นาฬิกา ช่วงเวลา 11 นาฬิกาตั้งแต่เวลาประมาณ 8 โมงเช้าถึง 11 นาฬิกาประเทศไทย นั้นก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ทั่วทุกภูมิภาคครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นยังมีกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในบริเวณแขวงจำปาสัก แล้วก็อัตตปือ นะครับเข้ามาอยู่ยังปกคลุมอยู่นะครับในช่วงตั้งแต่ช่วง 8 โมงเช้าเรื่อยมาแล้ว จนถึงช่วงเวลา 11 นาฬิกาก็ยังปกคลุมอยู่ และก็มีผลต่อ ทางแขวงทางจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะครับในลักษณะเล็กน้อยครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 12 นาฬิกา ก็พบว่าประเทศไทยเรา มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับอยู่ทางภาคเหนือตอนบน ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ ภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งต่อเนื่องมาจากสปป.ลาวนะครับช่วงนี้สปป.ลาว แถวแขวงจำปาสักอัตตปือและก็สาละวันและก็ตลอดทั้งเซกองก็อยู่ในกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยนะครับผม กระจายตัวอยู่ทั่วบริเวณในบริเวณจังหวัดดังกล่าวนะครับ ส่วนประเทศไทยเรานั้น กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกตลอดทั้งภาคกลาง ภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในเวลาดังกล่าว ส่วนภาคใต้ทางตอนล่างจะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยโดยไล่ไปตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปจนถึงจังหวัด นราธิวาสนะครับผมในเวลา 12 นาฬิกาเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผม และก็ยังมีปกคลุมอยู่ ในบริเวณอันดามันก็อยู่แถวจังหวัดสตูลนะครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆของอันดามันนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 15 นาฬิกาครับผมโดยพบว่าในช่วงเวลา 15 นาฬิกา ประเทศไทยและสปป.ลาวก็มีกลุ่มเมฆฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับผม โดยประเทศไทยเราทางภาคใต้จะมีกลุ่มเมฆฝนเพิ่มมากขึ้นและก็หนาแน่นมากขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับผมโดยไล่ไปตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับสำหรับอ่าวไทยส่วนทางฝั่งอันดามันก็ไล่มาจากตั้งแต่จังหวัดพังงาไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับผม แต่ก็อยู่ในลักษณะ เล็กน้อยจนถึงหนาแน่นนะครับผม ไม่ถึงปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่มีสีเหลืองเกิดขึ้นเลยนะครับ ส่วนภาคอื่นของประเทศไทยเรานั้น ภาคเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับแถวชายแดนจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมส่วนที่อื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ภาคเหนือตอนล่างไม่มีกลุ่มเมฆฝนและก็ภาคอีสานตอนบน ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนตลอดทั้งภาคกลางก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเวลา 15 นาฬิกาก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนส่วนทางภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผม ในเวลา 15 นาฬิกา สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับผมกระจายตัวอยู่ เกือบจะปกคลุมทั่วทุกจังหวัดครับสำหรับทางภาค อีสานตอนล่างนะครับในเวลา 15 นาฬิกาแต่ก็เป็นในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดร้อยเอ็ดยโสธร อาจจะเลยไปขึ้นไปจนถึงจังหวัดมุกดาหารแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลา 15 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนได้ กระจายตัวปกคลุมทั่ว ในลักษณะ เล็กน้อยนะครับผม ตั้งแต่ แขวงสวรรณเขตลงมาจนถึงอัตตปือครับผมปกคลุมเกือบทั่วทุกพื้นที่นะครับในบริเวณในแขวงดังกล่าว แต่ก็ยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอเรามาดูโมเดลฝนโดยโมเดลฝนกลุ่มนี้ก็จะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับแต่พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 17 นาฬิกา ประเทศไทยและสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยมากแล้วนะครับผมที่มีเป็นกลุ่มอยู่ทางภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปนั้นก็มีเป็นหย่อมๆเล็กๆน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกตลอดทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับกระจายตัวอยู่แถวทางสวรรณเขตลงไปจนถึงอัตตปือนะครับผมคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวทางเหนือไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกา พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 20 นาฬิกา 21 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง 21 นาฬิกาของวันที่ 13 นะครับผมไม่มีกลุ่มเมฆฝนสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมเรามาติดตามกลุ่มโมเดลฝนกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 13 รอยต่อวันที่ 14 ก็พบว่า ประเทศไทยเราส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับผมแต่สำหรับทางภาคอีสานตอนล่างนั้นมีกลุ่มเป็นแถบอยู่นะครับเป็นร่องฝนอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับผม อยู่แถวจังหวัดน่าจะอยู่แถวจังหวัดยโสธรบางส่วนร้อยเอ็ดและก็จังหวัดสุรินทร์บางส่วนแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยนะครับ คาดกันว่าจะตกถ้าตกก็อาจจะตกในลักษณะโปรยปลายครับผมในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 13 รอยต่อวันที่ 14 ส่วนภาคอื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับส่วนอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมและก็ทางฝั่งอันดามัน ส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนในทะเลนะครับผมเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ยังปกคลุมอยู่แถวจังหวัดภูเก็ตแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลาเที่ยงคืน ของวันที่ 13 รอยต่อวันที่ 14 นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศ ประจำวันของ ประเทศไทยเราครับผมวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ระหว่างเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนทางภาคกลางมีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกพบว่ามีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีเมฆเป็นบางส่วนและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับผม โดยภาพรวมแล้ววันพรุ่งนี้คือวันที่ 13 พฤศจิกายนช่วงตอนกลางวันประเทศไทยเรามีฝนค่อนข้างน้อยนะครับผม โดยก็จะมีเป็นกลุ่มฝนอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 14-16 นาฬิกาอยู่แถวทางภาคใต้ตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยเกือบจะถึงปานกลางเหมือนกันครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติ การพยากรณ์อากาศ และวิเคราะห์โมเดลฝนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม